เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปกันสามคัน หาขี่รถเล่นแถวทะเลรับลมทะเลหน่อย ที่ไปสามคันก็เพราะ นัดเพื่อนเอาไว้เพื่อนไม่มาสักทีนะครับ ขี้เกียจรอเดี๋ยว จะขี่ไปรอที่นู่นเลย
Okay.
โอ้โห โตโยต้า โอ้ออกมาแบบไม่มองขวาเลย ในกล้องมันอาจจะไกลนะครับแต่ว่า ความเป็นจริงมันใกล้นิดเดียวเอง ก็โทษเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ขี่เร็วเหมือนกัน ถ้าเราไม่ขี่เร็วเราก็น่าจะ ไม่เสียอารมณ์ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มกันก่อนนะครับ ให้พี่เบียร์เติมน้ำมันก่อน ส่วนผมไม่เติมเติมมาแล้วเมื่อกี้สองร้อย ได้ไปนิดเดียว ไม่ครับเติมมาแล้วครับ ฮะ <laughs> เติมร้อยเดียวบอกเดี๋ยวล้น <laughs> ขนาดเติมสี่ร้อยมันยังไม่เต็มเลย ไปกันต่อ เป็นไงวะวันนี้เจอแต่รถตัดหน้า แบบไฟเลี้ยวไม่เปิดด้วยนะ ถ้าเปิดเออเราพอจะรู้อยู่ นี่หรือนี่พี่
ต้องนี่เหรอ โน้นไหนทางเนี้ยสุดหาดเลย เขาแหลมย่าน่ะ
อ๋อ
เขาแหลมย่า ไปพวกเขาแหลมย่าไปไม่ยากเลย
เลี้ยวขวาไปนี่ประมาณโลนึงครับถึงทะเลละหาดแม่ลำพึงนะครับ อุ้ย ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลย <laughs> โล่ง โอ้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ ไม่ใช่ค่อนข้างร้อนหรอกร้อนมาก เหมาะแก่การขี่รถเล่น เพราะว่า อากาศร้อนๆเนี้ยเราขี่รถเล่นมันมันเย็นดีไง แต่มันก็จะดำไง แล้วแต่คนชอบ มันดีอย่างหนึ่งคืออากาศแบบนี้มันฝนไม่ตกแน่ๆครับไปไหนก็สบายใจ แต่ถ้าอากาศครึ้มๆน่ะ มันขี่รถไม่ร้อนก็จริงแต่ว่าเราต้องมาลุ้นไงว่าฝนจะตกไหม ชอบแบบนี้มากกว่าแบบร้อนๆโอ้ทำไมไฟ เขียวฝั่งโน้นนานนาน เอาละ ไปไปไป ไม่ชอบอยู่หน้าชอบอยู่หลัง วาย ติดรถสิบล้อเข้าไปกันหมดละ โอ้โห ควัน ไปไหนกันหมดแล้ววะน้า ชื่อ SLOWBIKE ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย <laughs> เพราะอย่างนี้ล้วนๆไม่เคยทันใครเลย slow slow แน่พอจะถึง พอจะถึงท้ายเขาหน่อยก็ <laughs> มีรถ มีรถมาฝาง เฮ้ยทันแล้ว ทันแล้ว เขาขี่ช้าก็เลยทัน ไม่งั้นไม่ทัน จอดใส โอ้
อยู่ทางนู้นนะ
ฮะ เหมือนพี่โจบอกเลี้ยวกลับเปล่า ข้างหลัง ต้องกลับไปข้างหลัง เพราะว่าพวกรออยู่ อยู่ไสละอาจารย์โจบรีบรีบรีขออนุญาตคนในภาพด้วยนะครับ <laughs> จอดเลยตรงนี้ จอดอะไรคิดอยากจอดก็จอด โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว <laughs> ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแบตจะหมด เดี๋ยวก็คงเจอเพื่อน เดี๋ยว อ้าวจอดทำไมเนี่ย ฮะ เอาแลกกันขี่ไอ้นิกเหรอ
ไม่ได้แลกครับ เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันจนสตาร์ทไม่ติด
เป็นไร
แบตหมด
อ้าวเฮฟวี่โฟไปไหน
จอดอยู่บ้าน ตูดห้อยแล้ว
ทำไมไปล้มอีกแล้ว
ไม่ไม่ไอ้ตั้งแต่ลุมรอบนั้นแหละแล้วตัวร้อง